ในสมัยก่อนวัดวากับบ้านเรือนของชาวบ้านจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันมากนักเหมือนปัจจุบันอย่างที่เห็นแต่จะอยู่แยกออกจากกันไปไกลพอสมควรเพื่อความสงบและเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนามากที่สุดโรงเรียนในสมัยก่อนก็ยังมีไม่มากนักโดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบทที่ยังต้องไปอาศัยร่ำเรียนหนังสือหนังหากับพระกับเจ้าหรือไม่ก็บวชเป็นสามเณรร่ำเรียนทางธรรมไปเลยก็มีตามวัดบ้านนอกสมัยก่อนจึงมักจะมีสามเณรเห็นอยู่ทุกวัดไม่ว่าจะเป็นวัดไหนๆวัดเล็กๆในหมู่บ้านทางจังหวัดเลยเกือบๆติดกับแม่น้ำโขงสมัยก่อนก็ยังเป็นผืนป่าติดจรดไปถึงแม่น้ำโขงในหมู่บ้านมีวัดเล็กๆที่มีหลวงตาแก่ๆจำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นก่อนหน้านั้นวัดแต่รกร้างมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีชาวบ้านเข้าไปตั้งรกรากอาศัยทำมาหากินไม่มีใครรู้ว่าวัดเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หลวงตามาจำพรรษาอยู่ที่วัดตั้งแต่เริ่มมีบ้านเรือนของชาวบ้านสิบกว่าหลังคาเรือนชาวบ้านก็ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่จนดูเป็นวัดมากขึ้นซึ่งศาสนสถานที่พอจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ก็มีเพียงแค่พระอุโบสถเก่าๆที่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่เท่านั้นที่ยังอยู่ในสภาพที่กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีจนช่วงหลังๆบ้านเรือนของชาวบ้านเริ่มมีเกือบร้อยหลังคาเรือนก็เลยได้ชาวบ้านช่วยกันค่อยๆซ่อมแซมต่อเติมไปเรื่อยๆจนมีศาสนสถานเพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่างด้วยกันทั้งศาลาและกุฏิที่พักสงฆ์ต่อมาก็มีหมู่บ้านใกล้ๆกันเกิดขึ้นมาอีกหลายหมู่บ้านแต่ก็ยังคงมีวัดที่หมู่บ้านแห่งนั้นเพียงหมู่บ้านเดียวเท่านั้นที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกันต่างก็มาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ที่เดียวกันหมด อยู่มาได้ห้าพรรษาโดยที่ยังไม่มีชาวบ้านคนใดรู้เลยว่าหลวงตารูปนี้ท่านมาจากไหนและก็ไม่มีพระเข้ามาจำวัดเพิ่มเติมแม้แต่รูปเดียว มีเพียงแค่สามเณรที่เป็นเด็กในหมู่บ้านละแวกใกล้ๆกันเจ็ดแปดรูปเท่านั้นที่มาบวชเพื่อร่ำเรียนหนังสือหนังหากับหลวงตามีเด็กที่มาเรียนหนังสือจนจบออกไปอ่านออกเขียนได้กันหลายคน ดูดูหลวงตาก็เป็นพระที่มีเมตตาพูดจาสำรวมเป็นที่น่าเลื่อมใสมากแต่ช่วงหลังๆท่านไม่ค่อยจะออกไปเทศนาสั่งสอนหรือแม้แต่สอนหนังสือหนังหาให้กับสามเณรเหมือนที่ผ่านๆมาแต่สามเณรก็ยังมีผู้ใหญ่หรือไม่ก็รุ่นพี่ที่คอยสอนแทนบ้างเป็นครั้งคราวหลวงตาก็เริ่มเข้าไปเก็บตัวเงียบในพระอุโบสถและปิดประตูเงียบเชียบหลังจากไปรับบิณฑบาตและฉันเช้าเสร็จของทุกๆวันชาวบ้านไม่มีใครสนใจเอะใจอะไรแม้แต่คนเดียวเพราะเห็นว่าท่านเริ่มจะแก่ชรามากแล้วอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งบำเพ็ญเพียรภาวนาก่อนที่ไม่รู้ว่าจะมรณภาพเอาเมื่อใดก็เลยได้แต่ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกับท่านไปด้วยเท่านั้นไม่มีใครอยากจะเข้าไปรบกวนและยังสั่งให้สามเณรที่เป็นลูกหลานคอยเฝ้าดูแลหลวงตาให้เป็นอย่างดีหากว่าท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมที่อาจจะขาดตกบกพร่องไป เพราะกว่าที่หลวงตาจะออกจากพระอุโบสถเก่าเอาก็ช่วงใกล้จะจำวัดโนนโดยจะมีสามเณรคอยเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์สองรูปบ้างสามรูปบ้างผลัดเปลี่ยนกันเป็นแบบนั้นทุกวันไม่มีอะไรผิดสังเกตจนเริ่มมีวัวควายของชาวบ้านหายไปในช่วงกลางคืนสี่วันห้าวันถึงจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งกว่าจะรู้ว่าถูกลากเอาไปกินอยู่ในป่ากันหลายวันเข้าไปแล้วจนส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเศษซากวัวควายที่ตายมีร่องรอยคมเขี้ยวถูกเสือกัดกินเหมือนกันทุกซากร่องรอยแบบนั้นจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่ชาวบ้านจึงได้แต่เพิ่มความระมัดระวังสัตว์เลี้ยงของตนเองไว้เป็นอย่างดีไม่ให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมาอีก วัวควายถือว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่สำคัญมากหากว่าหายไปหรือว่าถูกฆ่าตายก็คงจะลำบากมากขึ้นในการทำการเกษตรและชาวบ้านในสมัยก่อนทุกครัวเรือนก็ย่อมมีอาวุธปืนติดบ้านติดเรือนกันไว้ทุกบ้านเพราะสมัยก่อนนอกจากจะใช้ล่าสัตว์แล้วยังต้องมีไว้ป้องกันโจรผู้ร้ายที่มีอยู่อย่างชุกชุมด้วยแต่กระนั้นแล้วมันก็ยังเข้ามาในหมู่บ้านจนได้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเข้ามาจากทางไหนทั้งที่ก็เฝ้าระวังกันอยู่รอบทั้งหมู่บ้านแล้วโดยเฉพาะที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านเลยออกจากวัดไปแต่ครั้งนั้นยังไม่ทันที่มันจะลากเอาวัวหรือควายออกไปได้เพราะว่าวัวควายส่งเสียงร้องจนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆพากันวิ่งมาไล่ยิงจนมันวิ่งกระเจิงหนีไปทางวัดชาวบ้านกลัวว่าพระเณรจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันแทนจนได้วิ่งไล่ตามไปแต่ก็ไม่ทันมีเสียงกระทบกันของหน้าต่างพระอุโบสถดังโครมใหญ่ทำให้สามเณรสามรูปที่เฝ้าอยู่หน้าประตูพากันตกใจยังไม่ทันที่จะทำอะไรหลวงตาก็เปิดประตูโบสถ์ออกมาพอดีและพอดีกับช่วงที่มีเสียงชาวบ้านร้องเอะอะโวยวายเข้ามาและแยกย้ายกันไปมาทางโบสถ์บ้างไปดูสามเณรที่จำวัดบ้างก็เห็นว่ายังปลอดภัยดีกันอยู่ทุกรูปหลวงตาท่านออกมาจากโบสถ์ก็ไม่ได้มีสีหน้าท่าทางอะไรไม่พูดไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่รีบเดินกลับกุฏิของท่านไปสามเณรสามรูปก็ถึงได้พากันกลับกุฏิของตนเช่นกันก่อนที่จะแยกย้ายไปชาวบ้านยังได้บอกให้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดด้วยเพราะเสือมันอาจจะยังแอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆแต่คืนนั้นก็ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นจนผ่านไปถึงสามวันสามคืนหลวงตาก็ไม่ออกไปรับบิณฑบาตเหมือนเคยมีแต่สามเณรที่ออกไปและนำเอาอาหารมาถวายไว้ที่หน้าโบสถ์ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลก็ไม่เห็นว่าหลวงตาจะออกมารับเอาอาหารเข้าไปฉันแต่อย่างใดจนช่วงค่ำก็มีสามเณรคอยเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์สองรูปเผื่อหลวงตาต้องการเรียกใช้อะไรสองทุ่มกว่าๆก็มีเสียงหน้าต่างดังโครมขึ้นเหมือนปกติทุกวันก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรอีกตามประสาเด็กๆหนึ่งในสามเณรหันไปเห็นหลวงตายืนกวักมือเรียกอยู่ข้างๆโบสถ์จึงได้ลุกขึ้นเดินเข้าไปหาแล้วก็พากันเดินหนีหายไปที่ป่าหลังโบสถ์สามเณรอีกรูปก็เห็นแต่ว่าไม่ได้ตามไปด้วยเพราะคิดว่าหลวงตาคงจะออกมาใช้ไหว้วานให้ทำอะไรสักอย่างก็เลยยังเฝ้ารออยู่ที่หน้าประตูแบบนั้นผ่านไปนานเกือบเที่ยงคืนจนเผลอหลับไป คิดว่าหลวงตากับสามเณรรูปนั้นคงจะเลยกลับกุฏิไปแล้วจึงได้กลับไปจำวัดในกุฏิของตนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นถึงได้รู้ว่าสามเณรถูกฆ่าตายที่หลังวัดและเป็นสามเณรรูปเดียวกับที่เฝ้าหลวงตากันเมื่อคืนนี้สภาพไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถูกเสือกัดกินแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสามเณรรูปที่รอดตายก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาก็เลยขอเข้าไปนอนที่บ้านของโยมพ่อโยมแม่แทนวันรุ่งขึ้นจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้โยมพ่อโยมแม่ฟังแต่ในคืนนั้นก็มีสามเณรถูกเสือลากไปกินอีกหนึ่งรูปเมื่อได้ฟังสามเณรรูปนั้นเล่าให้ฟังแล้วทั้งโยมพ่อโยมแม่และชาวบ้านก็เกิดสงสัยพฤติกรรมของหลวงตาขึ้นมา แม้ไม่อยากจะเชื่อเพราะชาวบ้านต่างก็เลื่อมใสศรัทธากันมากแต่ยังไงเสียก็คงจะต้องพิสูจน์ให้แน่ใจเพราะไม่มีใครเห็นเสือมาหลายวันแล้วมันคงจะไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงกับกระสุนปืนของชาวบ้านถึงได้มาลากเอาเณรไปกินแทนแถมยังต้องพิสูจน์กันอีกว่าเสือมาจากไหนกันแน่แม้ว่าเฝ้าระวังกันทั่วทั้งหมู่บ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีเสือออกมาจากป่าแม้แต่ตัวเดียวอาวุธปืนเครื่องรางของขลังถูกพกติดตัวกันไปด้วยทุกคนเพราะไม่รู้ว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาได้เมื่อใดช่วงค่ำก็เห็นสามเณรเฝ้ากันอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์สามรูปมีแสงเทียนลิบหรี่อยู่ในโบสถ์ชาวบ้านพากันไปแอบดักซุ่มดูอยู่รอบๆโบสถ์ด้วยจนสามทุ่มหน้าต่างโบสถ์ก็ถูกเปิดออกเห็นหลวงตากระโดดตัวลอยออกมาทางด้านนอกอย่างคล่องแคล่วเป็นที่น่าแปลกประตูโบสถ์ก็มีแต่ท่านกลับเลือกที่จะกระโดดออกมาทางหน้าต่างแถมท่าทางยังกระฉับกระเฉงผิดกับพระชราภาพทั่วๆไปเดินอ้อมมาทางหน้าโบสถ์แล้วก็กวักมือเรียกสามเณรตามไปรูปหนึ่งเหมือนกับที่สามเณรที่เข้าไปนอนที่บ้านโยมเล่าให้ฟังทั้งหลวงตาทั้งสามเณรเดินหายเข้าไปที่ป่าหลังโบสถ์ชาวบ้านหกเจ็ดคนพร้อมอาวุธปืนก็แอบตามไปห่างๆเห็นหลวงตาบอกให้เณรเดินนำหน้าไปก่อนส่วนหลวงตาเดินตามหลังไปติดๆก่อนที่จะก้มลงคานสี่เท้าร่างของหลวงตาจู่ๆก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นทันทีเช่นเดียวกันเหมือนจะรู้มาก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกระสุนทุกนัดของชาวบ้านถูกอาบและประพรมไปด้วยน้ำมนต์บนศาลาที่หลวงตาเคยใช้ทำพิธีอยู่เป็นประจำทั้งฝังเข้าไปที่ล่างและแรงประทะก็ทำให้เสือสมิงนั่นหน้าทิ่มจนเซถลาเลยร่างของสามเณรออกไปหลอดตายจากคมเขี้ยวของเสืออย่างหวุดหวิดชาวบ้านก็กรูกันเข้าไปยิงซ้ำอีกหลายนัดจนร่างของเสือสมิงหลวงตากลับคืนมาเป็นร่างของคนอีกครั้ง เลือดแดงฉานอาบไปทั่วทั้งร่างนอนคว่ำหน้าตายอยู่ตรงนั้นเอง ก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันพลิกขึ้นมาดูเพื่อให้แน่ใจและพาสามเณรเดินย้อนกลับมาที่พระอุโบสถอีกครั้งเปิดเข้าไปดูว่าหลวงตายังอยู่ในนั้นหรือไม่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงามีเพียงแค่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสางคละคลุ้งไปทั่วจึงได้แน่ใจว่าที่กระโจนออกจากหน้าต่างไปนั่นก็คือหลวงตาที่เป็นเสือสมิงจริงๆนั่นเองไม่ใช่เสือลอบเข้ามากินหลวงตาแต่อย่างใด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าหลวงตาท่านมาจากไหน หรือแม้แต่มีวิชาอาคมอะไรหรือไม่ ก่อนที่ช่วงหลังๆจะกลายไปเป็นเสือสมิง แต่ยังไงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ก็คิดเสียว่าท่านเคยเทศนาสั่งสอนทั้งชาวบ้านและสามเณรมามากมาย แม้จะไม่มีใครรู้สาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไร ชาวบ้านก็ยังช่วยกันฌาปนกิจร่างของท่านให้เป็นอย่างดี ห่อร่างท่านอย่างมิดชิด ไม่ให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จะได้ไม่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยใดๆ รวมทั้งที่เลื่อมใสศรัทธากันมาก็จะได้ไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ไหนๆท่านก็ได้มรณภาพไปแล้ว จะได้ไม่มีใครเห็นท่อนล่างของท่านที่ยังคงเป็นเสือสมิงอยู่นั่นเอง